นี่นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็จะไปหว่านปุ๋ยเมื่อคืนนี้ฝนตกลาดยางเรียบร้อย เอ่อกรีดยางสองคืน เรียบร้อยสองคืน ใส่ปุ๋ยค่ะ นี่เดี๋ยวยกปุ๋ยขึ้นรถก่อน แป๊บนึง สี่กระสอบ ส่วนละสี่กระสอบหว่านแบบ สองเดือนครั้ง หรือว่าเดือนเดือนกว่าๆก็หว่านครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยกปุ๋ยขึ้นรถก่อนค่ะ เดี๋ยวให้นายเสริมกลับรถก่อนถ้ายกตรงนี้สูงแน่ ให้นายเสริมกลับรถก่อน เดี๋ยวเราจะยกปุ๋ยขึ้นรถกันค่ะ สี่กระสอบ
มีปุ๋ยด้วยเหรอ นี่สองขัดเดียว หนึ่งสอง
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหว่านปุ๋ยกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหว่านปุ๋ยกันค่ะวันนี้ พอหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปที่นาค่ะ เดี๋ยวตามไปหว่านปุ๋ยกันเลยค่ะ นี่มาถึงสวนยางแล้ว แล้วเราก็จะทำการหว่าน ไม่ใช่หว่านก้า นี่คือหว่านปุ๋ย <laughs> ถ้าเบิ่งว่าสิแกะกระสอบปุ๋ยได้บ่หรือสิเอิ้นหามีดมาตัด เมื่อคืนนี้ฝนตกแต่ไม่เยอะ ความเสียหายจึงเกิดขึ้น ไม่ใช่น้ำยางล้วนๆนะคะอันนี้ ผสมน้ำ แต่ยางยังหยดอยู่เลย ฝนตกลาดเมื่อคืนนี้ มันก็ฝนตกเมื่อคืนนี้ที่ที่กกตูมนะคะที่กกตูมน่าจะตก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้อดีเสียหาย <laughs> นี่ เสียหาย มันผสมน้ำแล้วมันมันมันไม่เป็นก้อนแล้วเนี่ย อันนี้อันนี้คือหยอดน้ำกรดแล้วนะคะ หยอดน้ำกรดแล้ว อันนี้คือผสมน้ำแล้วนะอันเนี้ย นี่ มันเอาบ่ทัน ฝนมาเร็วเกินเนี่ย ต้นหนึ่ง อันนี้คือ คือผสมน้ำเรา ผสมน้ำกรดแล้วก็ เอาใส่เรียบร้อยแล้วก้อนเดิมแล้วก็อันนี้เอาถ้วยยางขึ้นไปรองใหม่ มันก็ล้น อันนี้ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่น้ำยางอย่างเดียวนะมันผสมน้ำแล้วค่ะอันนี้ แต่วันนี้ฝน ยางก็ยังไม่หยุดก็เลยเอาเอาตัวใหม่ขึ้นมาลองลองอีกที เมื่อกี้นี้กรีดยางครึ่งที่เหลือ กรีดเสร็จแล้วครึ่งที่เหลือ จากเมื่อคืนนี้ที่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้กรีดกรีดไม่หมดเมื่อคืนนี้ฝนตกก่อน ก็เลยหยุดพักแล้วก็หยอดน้ำกรด วันนี้เดี๋ยวมาหว่านปุ๋ยค่ะ เอามาทีนี้รอบนี้แกะได้แล้ว พา เอฟ ซี ข่อยเบิงความเสียหาย
เนี่ยปุ๋ย หวานอย่างเงี้ย
<laughs> ตักใส่
หวานเสีย
เฮ้ย อย่าวานใส่ข่อยเด้แห้งงามอยู่ <laughs> เร็วๆตักใส่ คู่ถังเร็วๆมัน
คนเรียนต่าง
ไปหาที่ตักก่อน
นั่น
ยางของเราก็จะใช้ปุ๋ยนี่นะคะ สูตรสิบหก สิบหก สิบหกนะคะ
เปิดหัว
เรือไวกิ้งใช่ไหมอ้วน เรือไวกิ้งซูเปอร์โนวา เราจะใส่สี่กระสอบใส่แบบหวานนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามารอดูตอนหวานนะคะว่าจะหวานยังไง บางคนอาจจะยังไม่รู้เดี๋ยวจะหวาน ให้ดูค่ะอันดับแรกเดี๋ยวเราจะดูนะเสริมหวานก่อนเพราะว่า ไม่มีใครถือกล้อง <laughs>
หวานหวานปุ๋ยหวานแบบนี้ได้
นี่
เนี่ย
แต่แต่ที่สำคัญคือลืมผ้าขาวม้า เอามาไว้สะพาย ก็เลย นี่ ก็เลย ได้ห้อยศอกแบบนี้ กว่าจะทั่วสวน
เฮ็ดแขนโคตรกองจ่อง
เพชรแขนโคตรกองจองอยู่ นี่ เราก็จะหว่านใส่ เขาเรียกว่าอะไรอะ โน่นบ่ แถวล็อกยางนะคะ เพราะว่าเนี่ยของน้าต่าย แต่ก่อนจะไถ ไถศาสตร์เข้าหาต้นยางนะคะ จะเอาร่องไว้ข้างกลางตรงกลาง แล้วก็จะหว่านแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ยางสวนนี้กี่ต้นคะ
ห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบต้น
ประมาณห้าร้อยยี่สิบต้นเนาะ นี่ความเสียหายที่เกิดจากเมื่อคืนนี้มันก็จะเป็นแบบนี้
ให้
ต้นยางไห่ รอง นี่กรีดแล้วนะเมื่อคืนนี้กรีดครึ่งหนึ่ง พอตอนเช้าไปกรีดอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ค่อยมาหว่านปุ๋ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้น้าเสริมหว่านปุ๋ยไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าน้าต่ายก็จะไปเอาอีกคู่ถังหนึ่ง หว่านช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆนะคะ พอหว่านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหยอดน้ำกรดเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูต่ออีกทีตอนหยอดน้ำกรดนะคะว่า เป็นยังไงบางคนเขาก็ไม่เคยเห็นนะคะ เดี๋ยวรอเจอกันตอนหยอดน้ำกรดเลยค่ะ หว่านมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ รู้สึกว่าเหนื่อย พักก่อนแป๊บหนึ่งทางที่กรีดเมื่อคืนนี้ค่ะ เหลืออยู่ไอ้กรีดเมื่อเช้านี้ สิบสิบแถวพอดีเลย นี่ สิบแถวพอดีเลยที่กรีดเมื่อเช้านี้ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนกรีด นี่ก็จะประมาณนี้กรีดกรีดยางตอนกลางวัน กรีดยางตอนกลางวันมันจะน้ำยางจะไม่ค่อย ไหลดีเท่าไหร่ มันไม่เหมือนตอนกลางคืน แต่ต้องกรีดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพื่อกระตุ้นหน้ายางไปเรื่อยๆก่อน ช่วงนี้ฝนตก ถ้าเราไม่กระตุ้น มันก็จะช้าไปอีก จนกว่าน้ำยางจะไหลเวียนมาเป็นปกติ มันก็จะช้าอันนี้เราก็ เรียกอะไร กรีด ถึงถึงแม้น้ำยางไม่เยอะแต่เราก็ต้องกรีดเพื่อ ให้เปลือกยางหน้ายางมัน ไหลเวียนกระตุ้นกระตุ้นก่อน เพราะไม่ได้กรีดมาน่าจะสามคืนแล้วค่ะ อืม อุ้ยเรือเรือใบไวกิ้งเรือไวกิ้ง นี่ ก็จะเหนื่อยๆหน่อยหวานนี่มือก็จะเป็นสีเหลืองเลย ถ้าถ้าซื้อกระสอบสีฟ้ามันก็มือก็จะเป็นสีฟ้า เดี๋ยวเราจะไปหว่านปุ๋ยกันค่ะ
ไปแล้วฮะไปใส่ปุ๋ยเด้อ ใส่งามๆเด้อใส่พอดีก็พองามเด้อ คนงานไปแล้วครับใส่เสื้อสีเขียว จากจากแล้วฮะตอนนี้ ไปครับตามไปดูวิธีใส่ปุ๋ย ยางพารานะ <laughs> วิธีใส่ปุ๋ยยางพาราเราก็ จะหว่านกันอย่างนี้นะ
ถ้าหวานหวาน หวานหมดไวแล้วก็เบา
เนี่ย น้าต่ายแกก็ใส่ปุ๋ยยางคนงามใส่ปุ๋ยยางกะยางกะงาม <laughs> ไปแล้วครับหว่านปุ๋ยไป หว่านปุ๋ยวนไปให้ทั่วสวนนะ นี่ครับวิธีหว่านปุ๋ย อยู่ใกล้กันฮะ ดูครับวิธีหว่านปุ๋ยฮะ ตายแล้วหว่านไปแล้ว หว่านไปถึงไหนแล้ว นี่ครับ หว่านปุ๋ยสวนยาง เพื่อจะให้น้ำยางมา เยอะๆนะต้องใส่ใส่เยอะๆหน่อย รอบหนึ่งก็สี่กระสอบตกปีหนึ่งก็ประมาณถูกต้นละกิโลนะ ต้นหนึ่งก็ให้ได้ต้นละกิโล ปุ๋ย ให้ถูกต้นละกิโลต่อหนึ่งต้น หนึ่งต้นให้ได้หนึ่งกิโลนะ ใส่ปุ๋ย นี่คนงามเฮากันถือกระคุแพงแรงแพงแรงมาเลยครับ เหนื่อยแล้วบ่ หมดแล้ว คู่หนึ่ง
อยากกินข้าว ค่ะและดีเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย